สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับปลานะคะ กับ Pla Is Fish ค่ะ วันนี้ก็ พอดีว่าเห็นแคคตัสแอสโตรไฟตัมบานพร้อมกัน สาม ต้นนะคะ ก็เลยจะมาผสมเกสรกันสักหน่อยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยปาฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะก็มาเริ่มกันเลยค่ะ แคคตัสที่ อันนี้เป็นแอสโตไฟตัมนะคะ อันนี้เป็น ซูเปอร์ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าผิดขออภัยด้วยนะ คิดว่า อันนี้เป็นคาบูโตะ อันนี้เป็นนูดัมเว้าปลาดาวนะคะ แล้วต้นนี้เป็นเรนเซค่ะ ดอททีที การผสมเกสรก็คืออาม เพิ่งบานวันแรกแล้วก็ไป ต้นนี้ต้นนี้นะคะ เกสรตัวผู้ยังไม่ฟุ้ง ดังนั้นพรุ่งนี้มันจะต้องผสมอีกรอบหนึ่ง ใช้เกสรตัวผู้ของต้นนี้นะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดด้วยแหละ ต้นนี้เกสรตัวเมียอยู่ข้างในอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือเกสรตัวเมีย ต้นนี้เกสรตัวเมียผุบมากเลย นี่นะคะ ข้างนอกเนี่ยคือเกสรตัวผู้เนาะ ส่วนเนี่ยอันต้นนี้เห็นได้ชัดเลยนี่คือเกสรตัวเมียค่ะ เกสรตัวผู้เขาก็จะอยู่รอบๆเกสรตัวเมียนะคะ ค่ะก็ วิธีก็คือ ดึงเอาเกสรตัวผู้ออกมา แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาจุ่มๆลงใน เกสรตัวเมียค่ะ แบบนี้ พอจะเห็นชัดไหมเอ่ย นี้นะคะ เนี่ยเอาใส่ลงไปในเกสรตัวเมียอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเกสรตัวผู้ของต้นนี้ คือต้องผสมข้ามต้นกันนะคะ มาใส่ในเกสรตัวเมียของต้นนี้ ระวังอย่าคีบผิดนะคะ คีบเอา เอ่อ เกสรตัวเมียขาดออกมานะคะ ปะเคยครั้งหนึ่ง แต่อันนั้นเป็นพวกแมมค่ะ เกสรมันเล็ก เผลอคีบเอาเกสรตัวเมียขาดออกมาเลย เนี่ยค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต้องขยันทำหลายๆครั้งหน่อยนะคะ รับรองติดแน่นอน ถ้าครั้งเดียวนี่อาจจะไม่ติดเนาะ เนี่ยค่ะ เอาปลาดาวใส่ด้วย จะได้มีปลาดาวด้วยนะคะ เผื่อ เพราะว่าการเพาะเมล็ดยังไงก็แล้วแต่มันก็มีความเสี่ยง ประมาณนี้นะคะ การผสมเกสร ค่ะ ก็เท่านี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากเลย คือผสมไขว้ไปไขว้มานะคะ ก็คือแล้วก็ทำสลับไปสลับมาหลายๆครั้งหน่อย อันนี้เราก็จะติดแน่นอนชัวร์นะคะ แล้วก็แต่ถ้าต้องการเน้นว่าเออต้องการเน้นแค่ว่าเออต้องการนี่เป็นพ่อ ก็เอาแค่เกสรตัวนี้ เกสรตัวผู้ของต้นนี้นะคะ ไปใส่เกสรตัวเมีย ตัวนี้ก็จะเป็นพ่ออย่างเดียว แต่ปาต้องการที่ผสมไขว้กันไปกันมานะคะ ดังนั้นปาก็เลยสลับไขว้กันไปมาแบบนี้นะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ การผสมเกสร แคคตัสแอสโตรไฟตัมแบบง่ายๆเลยค่ะ ติดแน่นอนนะคะ ยังไงก็ติด ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ แบบผสมอย่างเงี้ยติดแน่นอนเลยนะคะ ชัวร์ๆ ไอ้เจ้าแอสโตรไฟตัมเนี่ย ผสมเกสรติดง่ายมากค่ะ ไม่ยากนะ โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ